สรุปเรื่องการกินผักก่อน ผักเนี่ยนะคะ อ่า อันนี้คือผักตำลึงใช่ไหม ใบตำลึง ใบตำลึงเนี่ยเขาเอามาทำสกัดเป็นน้ำเขียวๆ น้ำคลอโรฟิลลดความดันลดเบาหวานได้ อ่า จำไว้นะ ถ้าอยากจะกินผักถามว่าผักชนิดไหนกินได้คะคุณเนะ มะละกอกินได้ไหม ใบมะละกอ นี่ลูกมัน มะละกอก็กินได้นะคะ มะละกอก็กินได้ อะไรกินได้อีก หม่อน ใบหม่อนก็กินได้ ใบหม่อนนี่ลดความดันนะ อันนี้เพื่อนๆสังเกตไหม เขามีลูกนะ เรากินลูกเขาได้ นกกินลูกได้ เราก็กินได้ ขนาดไม่มีลูกเรายังกินได้คืออะไร ใบหนานเฉาเหวย หรือป่าช้าเหงาอ่ะเพื่อนๆ เขากินเพื่อลดน้ำตาลนะ เขามีการทดลองเลยนะ ว่ากินไปสักพักหนึ่งมาตรวจน้ำตาล น้ำตาลในเลือดลด
น้ำตาลความดัน
น้ำตาลแล้วก็ความดันโลหิตลด นี่ อันนี้ อันนี้มันคือวิชาของหมอชีวกโกมารภัจที่อาจารย์สอนว่าอาจารย์ถามก่อนจะจบนะว่ามีสมุนไพรอันไหนที่รักษาโรคไม่ได้ไหม ไม่มีเลย แต่ต้องใช้ให้ถูกกันกับเรานะ เราต้องรู้ว่าสภาพร่างกายของแต่ละคนเนี่ยแตกต่างกัน ต้องใช้ให้เป็นนะทุกคน อ่ะเดี๋ยวแต่เนเคยกิน เดี๋ยวเนจะลอง เนี่ยเดี๋ยวเนจะปั่นแล้วเนจะกินให้เพื่อนๆดู อาทิละอาทิละอย่าง อ่ะเอาตำลึงก่อน ตำลึง ถ้าเราลดความดันลดเบาหวาน ดื่มทุกวันได้นะเพื่อนๆ ดื่มได้ทุกวันเลย อันนี้เป็นกุ้ยช่าย วันนี้จะทำเมนูอ่าสำหรับคนเป็นเบาหวาน เป็นมะเร็ง เป็นหัวใจ รักษาหลอดเลือดนะคะ ก็คือจะทำผัดไทย อันนี้คือกุ้ยช่าย กุ้ยช่ายเนี่ยจริงๆแล้วมีประโยชน์มากเลยเพื่อนๆ กินได้นะกุ้ยช่ายเนี่ย คืออันไหนที่มันกินเคี้ยวเข้าไปได้ก็ปั่นได้หมดอ่ะ อ่ะเดี๋ยวนี้จะใส่กุ้ยช่ายเข้าไปด้วยนะ ทำให้ดูแล้วทุกคนจะได้รู้ว่าโอ้โหจริงๆแล้วผักตามรายล้อมรอบตัวเราเนี่ยเรากินได้หมดทุกอย่างเลยเนาะ โดยเฉพาะผักบ้านผักใบนะ กินผักจริงๆเราเคี้ยวได้ จริงๆเคี้ยวมันก็อร่อยนะเพื่อนๆ หรือสามารถกรองได้นะเพื่อนๆ กรองไม่ไม่เอาใยก็ได้ แต่ว่าคือเนยเป็นคนที่เสียดาย เวลาเนทำอ่านมแอลมอนด์เนาะ เนก็เสียดายกาก เนก็กินกากหมดเลย <laughs> เนก็ไม่ได้เอาแต่น้ำ บางคนอ่ะเขาก็กินแต่น้ำสกัดอะเนาะ แต่ถ้าเราอ่ะกินได้ทั้งใยมันอ่ะ มันจะได้ตัวไปขวางกั้น เขาเรียกว่าขวางกั้นอะไร เขาเรียกว่าตัวซับพิษ อ่าอ่าเดี๋ยวเล่าให้ฟังนิดนึง ความหมายของคำว่าซับพิษนะคะ พวกใยอาหารทุกชนิดอ่ะจะช่วยซับพิษเพื่อนๆ มะละกอเนี่ยก็ปั่นกินได้นะ ช่วยซับพิษ การซับพิษก็คือเวลาที่เรากินอาหารเข้าไปในร่างกายเนาะ ไอ้ตัวพิษต่างๆที่เรากินเข้าไป ไม่จะไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลที่หวานจนเกินไป ถ้าเรากินใยอาหารเข้าไปเขาช่วยซับพิษให้เราค่ะ โดยที่เราไม่ต้องไปซื้ออ่าคลอโรฟิลก็ได้ แต่ถ้าเราซื้อคลอโรฟิลก็ไม่ต้องมา แบบหาพวกนี้กินนะ ก็กินคลอโรฟิลตักกินแล้วก็ดื่มเออเออเออก็ช่วยซับพิษ อันเนี้ยใยอาหารเนี่ยช่วยซับพิษในร่างกาย โดยเฉพาะคนที่กินยาฮอร์โมน อย่างเช่น พวกกินยาคุม พวกที่ไปเจอฮอร์โมนเทียม พวกเนี้ยพวกใยอาหารจะช่วยซับพิษพวกนี้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยประโยชน์ของการกินใยอาหารจะเป็นแบบเนี้ย และใยอาหารจะเป็นเหมือนไม้กวาดที่กวาดลำไส้นะคะ วันนี้เป็นใบตำลึงนะ ใบตำลึงกับกุ้ยช่าย อันนี้ทำให้ดูก่อนเป็นเบสิกนะคะ สองอย่าง เอาสองอย่างพอก่อน นี้อันนี้สำหรับใครที่กินแล้วแบบรู้สึกว่า โอ้โห คือเนใช้อันนี้ปกติต้องใช้แบบเป็นขวดนั้นเนาะ คือเนจะทำให้ดูว่าเนี่ย บางคนน่ะสามารถที่จะกรองใส่ตู้เย็นไว้ได้นะ แล้วก็ไม่กินกากแต่อย่าง อย่าง อย่างที่บอกแนวนี้ ชอบ ชอบกินปักกากใบ ปกติก็ ก็เคี้ยวอยู่แล้วอะเนาะ อันนี้เราสามารถดื่มได้เลย สมมุติ อยากจะเพิ่มรสชาติก็ใส่มะนาวไปนิดนึง ใส่น้ำผึ้งก็ได้ หรือกล้วยดีมากเลยนะคะ แต่ว่าถ้าไม่นั่นก็ดื่ม อ่ะลดความดันตื่นเช้ามาอยากจะกินยาลดความดันหน่อยสิ อ่ะดื่มไปเลย อืม เออ มันก็ไม่มีรสแบบมันก็ไม่ได้เหม็นอย่างที่คุณอาว่านะ นะ คิดไปเอง จะบอกว่าเหม็นกินไม่ได้มันยากอะไรเงี้ย
คือปกติจะจะเอามาลวกเคยกินแบบนั้น
ไม่ยากนะกินง่ายนะเนี่ย อืม
ก็เลย อืมต่อไปจะก็กินสด
ไม่ยากเลยกินง่าย กินง่ายเพราะอะไรเพื่อนๆ หนานเฉาเว่ยมีใครเคยกินไหม ขมมากเลยนะ เออ เดี๋ยวนี้จะเล่าเรื่องหนานเฉาเว่ย ลดน้ำตาล ลดความดันวันละหนึ่งใบ เวลาเด็ดแล้วเอามากินมาเคี้ยว คนที่กิน คนที่อ้วนอ่ะ แล้วหิวไม่หยุดไม่หย่อนอ่ะ เหมาะที่จะ เหมาะที่จะกินนะคะ เพราะกินแล้วเนี้ยรู้ เนี้ยเป็นคนที่สังเกตนะว่า พอกินหนานเฉาเว่ยมันรสขมเนี่ย มันทำให้รู้สึกว่า เอ้ย มันไม่อยากอาหารแล้ว มัน ไอ้ ไอ้ที่อยากจะกินจุกกินจิ๊กเนี่ย มันจะหยุดไปเลยนะคะ ลองดูนะ อย่าเพิ่งเชื่อเนี้ยนะ ลองทดสอบดูนะคะ อ่ะ เดี๋ยววันนี้ เดี๋ยวเราจะทำ อ่า ผัดไทยเส้นมะละกอ แต่ก่อนจะทำเนี่ยจะแนะนำเรื่องการปั่นน้ำผัก เอ่อ เวลาเพื่อนๆไปซื้อแกนสับปะรดอ่ะ ไม่ใช่ซื้อสับปะรดแนะนำให้ซื้อแกน เพราะอะไร เพราะมันถูก ไม่ใช่ แกนสับปะรดคือว่ามัน มันมีเอนไซม์ที่สูงมาก ถ้าเทียบกับใน ในสับปะรดทั้งลูกอะเนาะ แกนมันเนี่ยเป็นเอนไซม์ที่สูง แล้วมันก็จะมีใยอาหารที่กวาดลำไส้ของเรานะคะ ซึ่งเนจะเลือกซื้อแกน สิบบาทเนี่ย กินไม่หวาดไม่ไหวเลยค่ะ ก็ซื้อแกนสับปะรดมาแล้วก็ มานั่งเคี้ยวอย่างเงี้ย จะได้เอนไซม์ อันนี้เป็นเอนไซม์ basic ที่แบบ เข้าถึงได้ ราคาถูก มะละกอด้วยนะเพื่อนๆ เนี่ย เนี่ยซื้อมะละกอที่บ้านเนี่ยขาดไม่ได้เลย คือมะละกอเนี่ยซื้อมาลูกใหญ่มากเลย ยี่สิบบาท เขาปลูก ชาวบ้านเขาปลูกเนาะ แล้วพอดิบแล้วก็เอาไปกินแบบน้ำเอนไซม์มะละกอ เนี่ยจะต้องกินมะละกอทุกวันนะเพื่อนๆ ปั่นสกัดเอาแต่น้ำได้ รวมถึง พอเขาสุกแล้วก็กินนี้ มะละกอสุกอ่ะจะช่วยลดการอักเสบ ใครที่เป็นมดลูกอักเสบรู้สึก อักเสบอะอักเสบอะในสารสีส้มอะมันจะมีสารต้านการอักเสบนะคะ กินดูตอนเย็นอะตอนตื่นเช้ามาเนี่ยดีร่างกายจะดีมากเลยค่ะ อืมอืม ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย นั่งกินนั่งกินทั้งวันนะคะ แทนอย่างอื่น มันจะช่วยทำให้หลอดเลือด หัวใจดีนะ เพราะว่า ถ้าเรา อยากจะลดโรคมะเร็งเบาหวาน โดยเฉพาะเบาหวาน อ่า จะบอกก่อนนะคะ ว่ามื้อนี้เดี๋ยวจะทำ จะทำอันนี้เส้น อ่า ผัดไทย เพื่อลดเบาหวาน เนื่องจากคนที่เป็นเบาหวานแล้วถ้าไม่หยุดกินยาเบาหวาน อนาคตเนี่ยนะคะ จะเป็นปัญหาก็คือว่าเบาหวานเนี่ย ถ้าเราไม่สามารถลดความดันได้ ปัญหาที่ตามมาก็คือเบาหวานขึ้นตาเนาะ เส้นเลือดฝอยในตามันจะแตกนะคะ ความดันมันขึ้นตา เขาเรียกเบาหวานขึ้นตา เบาหวานลงไต ปัญหาของเบาหวานถ้ายังไม่หยุดยาจะเป็นแบบนี้นะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นวันนี้เรามาแก้ที่ต้นตอกัน แก้ที่ต้นตอคือ เปลี่ยนการกินนะคะ เพราะว่าถ้าเรายังกินแป้งกินไขมันเทียม แป้งแปรรูปเนี่ย โอกาสที่เราจะลดยาก็เป็นไปได้ยากเนาะ แต่ถ้าเพื่อนๆอยากจะ มีตัวช่วยก็ inbox มานะคะ เพราะนี้มีของดี